สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ จะลงแนวทางลาวพัฒนาให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ คุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของใครดีเนาะที่เข้างวดเมื่อกี้ค่ะ คุณผู้ชม งวดเมื่อกี้วันที่สามสิบนะคะ ลุงส่งหลุดของลุงส่งลงไปแล้วเด้อค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งลงไปแล้ว ปู่โคราชยังไม่ลงค่ะ ของปู่โคราชเนี่ยเข้าแต่ตัววิ่งนะคะ คุณผู้ชมจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ แล้วก็ของเซียนอุดรก็เข้าแต่แปดตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชม เซียนอ้ายเข้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะเซียนอ้ายค่ะ คุณผู้ชม เซียนอ้ายเข้าไปที่เพื่อนให้แปดสองผลออกสองแปดนะคะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เข้าตรงๆเลยค่ะ คุณผู้ชมเข้าบนนะคะ เกือบสามตัวเนาะคะคุณผู้ชม เพิ่นเอาเจ็ดไปใส่ค่ะก็เลยเกือบแตกค่ะ คุณผู้ชมเกือบแตกสามตัวนะคะ ก็เข้าไปค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นเข้าบนเนาะค่ะ แล้วก็มีของใครอีกของปู่บ้านดุงไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม ของเซียนหนุ่มภูพานก็ไม่เข้าค่ะ เพิ่นให้สองเจ็ดสองเก้าเฉียดนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชมมาว่ากันต่อค่ะ ของแอดจินนะคะ ของแอดจินเข้าค่ะ คุณผู้ชมสามงวดติดแล้วค่ะ คุณผู้ชมของปู่ศูนย์เจ็ดก็ไม่เข้าอ้าวว่ากันไหมค่ะ คุณผู้ชมมือนี้เนาะค่ะนะคะ ของแอดจินก็เข้าตรงๆค่ะ คุณผู้ชมของแอดจินนะคะ คุณผู้ชมสังเกตนะคะ จะไปล่างตลอดเลยค่ะ จะไม่ไปบน นอกจากความฝันค่ะ คุณผู้ชมมันถึงจะไปบนนะคะ แต่ความฝันบางอันจินตนาบอกว่าควรสิไปล่างก็ไปล่างค่ะ คุณผู้ชม อันนี้จินตนาเป็นคนฝันแม่นแต่ว่านานๆที่ค่ะ คุณผู้ชมปีหนึ่งมีอยู่หรอกสองเทือนะคะ เอามาฝากคุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะเป็นลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ วันพุธที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ คุณผู้ชมตามต่อเบิ่งค่ะมื้อนี้ว่าแนวทางสิเป็นจังใดค่ะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ จินตนาจะเอาอ่าของเอาเซียนอะไรดีเนาะเอาของอ่าร่วมเซียนเลยนะคะ คุณผู้ชมมีของแอดจิน ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์แล้วก็ของเซียนอ้ายค่ะ คุณผู้ชมลงไปพร้อมกัน แล้วก็อ่าของเซียนหนุ่มภูพานนะคะ เดี๋ยวสิหอยหอยไปน้ำจักคนค่ะ คุณผู้ชมของหนุ่มภูพาน เอาจังเบิ่งกันค่ะ คุณผู้ชม ก่อนอื่นกินกาแฟก่อนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นจังไดค่ะมื้อนี้ ฝนฟ้าเป็นจังไดค่ะบ้านคุณผู้ชมค่ะ จินตนาอยู่บ้านตื่นมาก็เห็นฝนตกยังตกอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมตกทั้งคืนเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มาตอนเช้าสายๆนี่แดดออกนิดนึงค่ะแดดแง้มๆค่ะคุณผู้ชม แง้มนิดเดียวค่ะแดดยังไม่เยอะ กินขนมปังค่ะคุณผู้ชมสังขยาค่ะ อันนี้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อคืนค่ะคุณผู้ชมไปอุดรไปหาหมอมาก็เลยเขา ไปทางอุดรไปรับลูกลงเครื่องอุดรค่ะสนามบิน ก็เลย แวะซื้อขนมปังมานำค่ะคุณผู้ชมไว้ถ้ากินตอนเช้าว่าสั่น โอ้ยแมวกะกวน แมวดื้อดื้อโตซื้อมาใหม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม แม่นแมวจังใด ผู้ซื้อกับบ่เบิ่งค่ะคุณผู้ชมเอ้ย แมวบ้านแมวหยัง อ่ะดื้อคัก แต่ละมื้อได้ได้เอาบักกูดวางไว้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมหมานบ่ค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะ มีผู้หมานผู้ปังบ้างในบ่ จินตนากับบ่หมานค่ะคุณผู้ชมขนาดแนวทางของเจ้าของเขาสามงวดติดค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ยังบ่คิดพ้อเนาะค่ะ ไปนำคนอื่นที่เขา เชียร์เขาออกมาไล่นะคะคุณผู้ชม เราก็ไปนำเขาอองลองค่ะโอ้ยเนาะ ก็เลยแห้วไปค่ะ งวดนี้สิเป็นจังใดค่ะคุณผู้ชมตามเบาๆค่ะคุณผู้ชมตามไปเรื่อยๆค่ะ เบิ่งไปนำพิจารณาไปนำค่ะเพราะว่าเป็นแค่แนวทางค่ะ บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะเข้าจะหลุดนะคะคุณผู้ชม จินตนาก็ได้แตะหวังนั่นแหละว่าแนวทาง ก็ คือสิพาปังไปตลอดอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เนาะค่ะใกล้จะออกพรรษาแล้วค่ะ หวังว่าความหวังของเฮาก็คงสิ เป็นความจริงไปได้อยู่ดอกเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel แล้วก็ อ่า เบิ่งแนวทาง ที่มักที่ชอบเนาะค่ะ ขอให้คุณผู้ชมจงมีความสุขในการเบิ่งค่ะแล้วก็ขอให้ สมหวังทุกคนนะคะคุณผู้ชมเด้อทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะคะจินตนาค่ะบ่รู้สิ อ่าสรรหาคำใดมาเว้าเนาะค่ะคุณผู้ชม เห็นคุณผู้ชมเบิ่งหน่อยๆค่ะแนวทางบ่ค่อยเข้าเบิ่งหน่อยๆหรือว่าเป็นน้ำหยังค่ะคุณผู้ชมเงินหมื่นก็สิได้แล้วล่ะเนาะค่ะบ่ต้องหันมาไอ้ อันเบิ่งแนวทางอันนี้ก็ได้ดอกแม่นบ่ค่ะคุณผู้ชม <laughs> ช่วงนี้ก็เลยแผ่วๆแม่นบ่ค่ะโอ้ยเนาะ เอาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งแนวทางค่ะ เอาของเซียนหนุ่มภูพานแล้วก็ของหนึ่งสูงเกินไป แล้วก็ของอ่า อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะหอยไปน้ำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะให้มันได้นี่แน่เพราะว่าจินตนาแยกบ่ถือค่ะ ของหนุ่มภูพานแล้วก็ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ของแอดจินค่อยหอยไปน้ำ อ่าปูศูนย์เจ็ดเนาะค่ะแล้วก็เซียนสกลค่ะคุณผู้ชม หอยไปกับเซียนสกลก็ได้มั้งของแอดจินไปกับเซียนสกลดีกว่านะคะเดี๋ยวจินตนาเขียนไว้ก่อนสิลง ยังหลงหลงลืมลืมค่ะคุณผู้ชม หมู่บ้านไปหาหมอ อัน เขาอัน เอิ่นเรียกชื่อนะคะคุณผู้ชม มิดซีรีค่ะ จินตนาบ่ได้ยินค่ะคุณผู้ชม อืม เอาค่ะไปเบิ่งแนวทางของวันพุธที่ สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเดือนใหม่ค่ะคุณผู้ชมเดือนที่สิบนะคะหวังว่าคุณผู้ชมคงสิมานสิปังในการเบิ่งได้แล้วกะ พิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ค่ะปูศูนย์เจ็ดกับเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมประชันกันเลยนะคะวันนี้ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางให้ค่ะคุณผู้ชมเป็นแนวทางลาวพัฒนาของเซียนอ้ายครับกับปูศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมประกบกันเลยนะคะแนวทางไก่เคียงกันค่ะคุณผู้ชม ของปู่ศูนย์เจ็ดก็เดินดีมาตลอดนะคะคุณผู้ชมไก่เคียงกันมากเลยค่ะ เพิ่นให้วิ่งหากับซีซีกับหาค่ะคุณผู้ชมหาบ่มีตัวใดคุณผู้ชมเบิ่งเอาค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมฝั่งซ้ายค่ะ ฝั่งซ้ายให้วิ่งสามกับสองค่ะคุณผู้ชมเพิ่นจับคู่ให้อ่าเพิ่นเอาสองเป็นหลักหน่วยค่ะแต่ผลออกสองเป็นหลักสิบเนาะค่ะสองแปดล่างเพิ่นให้มาแปดสองค่ะคุณผู้ชม ก็เข้าแปดสองค่ะคุณผู้ชมนะคะก็เข้าที่สองตัววิ่งตัวรูดของวันที่สามสิบที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเป็นวันจันทร์นะคะอ่ะวันพุธมื้อนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูกันค่ะวันพุธที่สองเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้วันนี้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะวิ่งห้ากับสี่ค่ะคุณผู้ชมวิ่งห้ากับสี่ เป็นตัวเด่นตัววิ่งนะคะวิ่งห้ากับสี่จับคู่ให้ค่ะคุณผู้ชมมีเจ็ดห้า สี่เจ็ดเก้าห้าสี่เก้าห้าหกสี่สองห้าสองหกสี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นของเซียนอายค่ะคุณผู้ชมแนวทางเพิ่นเดินดีดีค่ะคุณผู้ชมเซียนไม่ดังแต่ว่าเข้าปังตลอดนะคะคุณผู้ชมจินตนาหายฉายาเพิ่นเรื่อยเนาะค่ะเนาะ คือแนวทางเนี่ยเขาทุกงวดค่ะคุณผู้ชมถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะคะมีแปดคู่ค่ะคุณผู้ชมมักตัวใดจังเอาค่ะคุณผู้ชม นะคะบ่มักก็เฮาก็เลือกเอาก็ได้ค่ะคุณผู้ชมแต่เฮาก็บ่มีไผรู้ดอกแต่เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะว่าตัวใดสิเข้าเพราะฉะนั้นเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมมากะจังค่อยจัดขัดกะผ่านค่ะเอาจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะแนวทางสำหรับเซียนอ้ายที่ให้มานะคะวางทางช่องจินตนา Channel ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันในวันนี้และวันต่อๆไปและที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมต่อไปเป็นของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะกินกาแฟยามมื้อเช้าแล้วมันสั่นๆค่ะคุณผู้ชมเว้าก็เป็นฟ้าวๆฟังๆเว้าบ่ม่วนก็อดเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม <laughs> เอาค่ะวันที่สองตุลาคมค่ะปู่ศูนย์เจ็ดค่ะปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่แล้วหลุดไปค่ะคุณผู้ชมปู่เดินดีมาตลอดก็มีหลุดบ้างเนาะค่ะเนาะก็สิเมื่อยเนาะค่ะมื้อนี้บ่เมื่อยแล้วค่ะคุณผู้ชมหลังจากหยุดพักแล้วก็ไปต่อค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันที่สองวันพุธค่ะวิ่งบนสี่วิ่งล่างห้าค่ะแล้วก็จับคู่ค่ะสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าค่ะแล้วก็ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเพิ่นเน้นสี่ค่ะคุณผู้ชมเน้นไปที่สี่ สี่หลักสิบค่ะคุณผู้ชมนะคะเอาที่ผ่านมาหลุดไปบ่ต้องเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะดูปัจจุบันนี้เลยค่ะค่ะที่ผ่านมาของเพิ่นหลุดไปค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะเมื่อกี้มีสายเข้าค่ะคุณผู้ชมนี่ล่ะรบกวนแบบนี้แหละค่ะโทรศัพท์เครื่องเดียววุ่นว้าวุ่นมากค่ะคุณผู้ชมโอ้ยจินตนาเฮ็ดงานบ่ถนัดกรุณาอย่าโทษเถอะค่ะคันบ่รับก็คือปัดทิมแล้วก็ยังโทรอีกอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเลยสีสะดุดค่ะคุณผู้ชมไปด้วยกันเอาค่ะไม่โมโหเดี๋ยวจะไม่ถูกหวย <laughs> ยิ่งฝันเป็นเลขคลี่อยู่นะคะคุณผู้ชม <laughs> คลี่จะมาไหมวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเลขหาเนี่ยค่ะจะมาบ่ค่ะเอาค่ะของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะแนวทางนะคะกราบขอบพระคุณปู่ค่ะที่ให้แนวทางลาวพัฒนารัฐบาลไทยค่ะมาวางทางช่องจินตนาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะเป็นห่วงเป็นใยคุณผู้ชมยันคุณผู้ชมผิดหวังเนาะค่ะเพิ่นก็เอาใจใส่ค่ะฝ้าวเฮ็ดมาให้ค่ะคุณผู้ชมนะคะแทนที่เพิ่นจะพักผ่อนเพิ่นก็ให้มาฟรีๆโดยบ่ได้หยังเนาะค่ะคุณผู้ชมดูไปฟรีๆนะคะคุณผู้ชมอ่ะให้ปังให้หมานทุกคนเด้อค่ะจากน้ำจิตน้ำใจสมกับที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะค่ะจินตนาก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางทางช่องนะคะแล้วก็ให้มันมานปังๆทุกคนค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนานะคะเพิ่นว่าจินตนาบอกคอยจินตนาต้องเว้าดังๆพอเว้าดังมันหายไหมคะคุณผู้ชมคนเว้าบ่ม่วนเนาะจินตนาเว้าบ่ม่วนไหมคะเว้าห้วนๆไหมอ่านเว้าดังเลยบ่ม่วนเอาฟังเอาค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ